นี่ เห็นบ่ สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับบ่าวโน่ชาแนลคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็หลังจากที่เฮามาจากครับผมตลาดโรงเกลือสระแก้วอรัญประเทศนะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ตอนนี้เฮาก็สิเอาพวกบ็อกเซอร์นี่ครับผม ทั้งหมดนี่ที่เป็นบ็อกเซอร์นะครับพี่น้อง จะเป็นบ็อกเซอร์ล้วนๆนะครับผม เฮาก็สิมาแยกไซส์เพื่อที่จะเอาไปตลาดนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะเอาไปตลาดนะครับ เดี๋ยวบ่าวโน่สิพามาแยกนะครับผมว่ามีเบอร์ใดแน่นะครับผม มีหลายอย่างครับพี่น้อง ทั้งหมดนี่ก็ประมาณ 1,700 1,800 ตัวนี่แหละครับพี่น้อง ที่อยู่ในนี่นะครับ บ่าวโน่ก็สิแยกกองไว้ก่อนนะครับผม แยกกองไว้ก่อน เดี๋ยวส่วนใดที่เอาไปตลาดก็ยังว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับผม บัดนี้ก็คือเป็นบรรยากาศมาถึงบ้านแล้ว บ่าวโน่ก็สิเทออกเลยนะครับผม แยกออกก่อนว่ามีสีใดแน่นะครับผม ตอนเลือกมันหลายครับ ตอนเลือกมันหลายครับผม เดี๋ยวถ้าตัวสวยๆไปก่อนนะครับผม ไปลงอยู่ที่ร้านนะครับผม ตอนนี้ของมันหมดแล้วนะครับผม ลายใดคือกัน บ่าวโน่ก็เอาไว้คือกันนำกันนะครับผม อันนี้เฮาเอาไปตลาด อีกแยกสีนะครับพี่น้อง สีโทนสีใดกะสีดำ สีสดกะแยกกันไว้นะครับผม เพราะว่าเฮามาตั้งหลายร้านนะครับพี่น้อง หลายหม่องหลายบ่อน ไปตั้งแต่ตี 3 หมดแล้วพี่น้อง เพิ่งสิกลับมาบ้าน แล้วหลังจากนี้ก็สิไปตลาดต่อ หลายอย่างแฮง อันนี้เป็นฟรีไซส์ แยกหม่องไปก่อน เดี๋ยวยังสิมาเก็บอีกเทื่อนึงนะครับผม มันมีหลายเนื้อผ้า ต้องแยกต้องคัดไปก่อน หลายไซส์แฮง อันนั้น เอ้า อันนี้เฮามาเท่าไหร่วะ ฮะ อันนี้ไซส์ L ห้ามัด อันนี้ครับพี่น้อง <laughs> เอา นี่เรื่องนี้ฟรีไซส์ <laughs> หนึ่ง บวกขึ้นอีกแล้วล่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10 อันนี้เอามา 100 <laughs> โอ้ มาเช็คของพี่น้อง เราต้องมาเช็คซ้ำอีกเทื่อนึงนะครับผม ต้องหันยังสับสนอยู่เลย อันนี้ห้ามัด เห็นปะ อันนี้ 2XL 2XL พี่น้อง อุ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ ที่ผู้ใดใส่ ควร <laughs> จางใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้ใส่ 2XL บวกขึ้นซะล่ะ เออ เอา อันนี้สามมัด อันนี้สามมัด แล้วก็อันนี้ห้ามัด ครบ แล้วก็โทนสีขาว โทนสีขาว โอ้ ลายสวย สวยงาม สวยงาม นี่แหละครับพี่น้อง ต้องมาแยกก่อน ว่าเป็นโกดังครับ แล้วก็ อันนี้ครบอยู่แม่นบ่ อันนี้ 400 ไหม ได้นับบ่ ฮะ เอาชิบหายแล้ว อันนี้เอามา 400 ครับผม เอามาหลายล้านโพด รับมา เอามา ไปรับมาสองร้าน มีแต่ผ้าสวยๆ เลย เราต้องมาแยกก่อนครับพี่น้อง มาแยกก่อน ว่าจะเอาสีใดโทนใดไป ดึงออกไปเลย เดี๋ยว ถุงนี้ 200 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อันนี้ 200 ครบ เดี๋ยว สีหวานแหววขนาดเลย อันใดโทนใดเอาไว้นำกัน งานนั้นจั่งบ่ยาก อึ๊บ อันนี้น้อยสีน้อย โทนดำเอาไว้พุ้น มื้อแลงมาปวกขึ้นนายตายเด้นี่ โทนสีจะเอาไว้ด้วยกัน อันนี้ XL เอาขวดนั่นไปนะ เอามาหยังหลายแท้ ฮะ เอามาหยังหลาย นี่เด้สีนี่ อู้ คล้ายๆ เอามาเลยนะ เห็นว่ามันคือกันเลยวะ ด้านอันนี้ออก เออ มัดเลย เชือกมันอยู่นั่นแหละ มันคือกันเลยวะ แต่ว่าบัดหม่องอื่นมันคือบ่มีหรอ อันนี้ 100 บ่แม่นติ เอ้า นี่ลายสก๊อต ของแท้ เอามาหยังหลายแท้เฮา อันนี้ก็มีแต่ตัวงามปะ เพราะว่าแม่น แยกเลย ฮะ นี่หยังก่อ เดี๋ยว นี่มัดหนึ่ง นี่ก็สอบหนึ่ง เดี๋ยวเฮาดึงโทนดำออกมา มันอยู่ในผลมันหลาย อันนี้ก็ 200 เลยนี่ ป๊อด วายโกดัง เอานี่ สะแยกสีเลย อันนี้ 200 หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 17 18 19 20 ครบ เอามาแยกก่อนนะครับ อ่ะ บ่ต้องโยนมันเข้าไป เอามันไว้นี่แหละ มันบังเด้นั่นน่ะ บังสิ โอ้ อย่างหลายเลยพี่น้อง เป็นโกดัง นี่ของแท้ เดี๋ยว อีหยังนี่ จักอีหยังเป็นหยัง เอามันกองไว้นี่แหละ อีหยังนี่ 2XL นี่ อันนี้เท่าไหร่นี่ เฮามา มันหกมัดได้ดิ ห้ามัด อันนี้ 2XL อันนี้ฟรีไซส์นี่ ฟรีไซส์เอาไปปะ อันนี้ XL นี่ นี่ XL ที่เพิ่นเอามาใหม่อ่ะ นี่เอา เฮาสิเอาไว้นี่บ่ เอาไว้ไส ได้อยู่นี่ ฮ้อน อันนี้กางเกงวอร์ม ในนี้กางเกงวอร์ม บอกบ่เบิดดอก อันนี้เท่ปะ อันนี้ใส่หยังนี่ สีพื้นมันก็อยู่ข้างใน เอาสาดกองมาทางนี้ดู ฟังทาง เดี๋ยว มันก็ต้องเทคือเก่า มันก็ต้องแยกอยู่ดี แยกอยู่ดี เทเลยเนาะ นี่เว้ย ก็ต้องได้เก็บคือเก่า เทเลย มันก็ต้องแยกไปใส่อยู่ดี ป๊าด <laughs> อย่างหลายเลย อย่างหลายเลยครับ มันมีห้องหม่องอยู่แล้วบัดนี้ จัง อันนี้เอาห้องมาเท่าไหร่วะ 90 หนึ่ง สอง สาม อันนี้บ่มีไซส์ M อันนี้ 90 เอามา อันนี้ฟรีไซส์นี่ มีแต่ผ้าสวยๆ เอา เดี๋ยว อึ๊บ อันนี้ XL เด้นี่ แล้วอีหยังนี่ อันนี้บ่แม่น อันนี้อีหยัง อันนี้ไซส์ M ไซส์ M กับอีหยังอยู่นี่ ไซส์ M อย่างเดียว ห้ามัด อันนี้บ่ต้องเอาไป นี่แหละครับพี่น้อง เราก็มาแยก จะเอาไปตลาด อันนี้ สีพื้น สีพื้นนี่เอามาสาม นี่มันก็งามคือกันว่ะ นี่มันจะมันเรียบมา เอ้า อันนี้ใส่เดียวก่อนไหมนี่ เออ ใส่เดียวพอ อันนี้อิหยังนี่นี่ XL 2XL อยู่ไส หมู่มันอยู่ไส อันนี้เด้ ฮะ เออ นั่นแหละ อันนี้ไซส์ XL นี่ แม่นอยู่ติวะ นี่เพิ่นว่าไซส์ XL เด้นี่ หรือว่าตั๋วเฮาก็บ่จัก นี่ แม่นบ่ นี่แหละ XL XL กับ XL ตั๋ววะ แม่นบ่ ตัวใหญ่อยู่ นี่แหละ XL มันยืดได้หลาย เหี่ยแตกเลย เอามาขายติหลายแท้ เดี๋ยว XL ตุ้มหนึ่งอยู่กล่องนั่น โอ้ เดี๋ยว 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 เอามาเท่าไหร่ฮะ อันนี้เก้ามัด แยกก่อน เดี๋ยวกลับมามื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง จั่งสิมาแยก มื้อนี้เอากองไว้จั่งซี้ก่อน เพราะว่าสิได้ไปตลาดต่อ ครับผม คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ล่ะครับผม รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกบ่าวโน่นำแหน่นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศเอาของมาลงบ้านแล้วนะครับผม แล้วสิได้แยกกันต่อไปนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ แก้ว